สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลที่เรามีกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน หรือที่เรียกกันว่า PBL นะคะ อ้างอิงจากเอกสารที่คุณ Pornnarong ทรัพย์คงรวบรวมไว้ ซึ่งในเอกสารเนี่ยชี้ว่า PBL เป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่สำคัญมากสำหรับศตวรรษที่ 21 เลยนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าหัวใจของมันคืออะไรแล้วมันทำงานยังไง
ครับ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยของ PBL เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าให้เด็กทำโครงงานส่งตามหัวข้อที่ครูสั่งนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่ถูกออกแบบมาเพื่อพัฒนาทักษะที่มันซับซ้อนจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะฮะ การเรียนแบบเดิม ๆ อาจจะหยุดแค่จำได้ เข้าใจ แต่ PBL เนี่ยมันผลักดันให้ผู้เรียนต้องวิเคราะห์ปัญหา ต้องสังเคราะห์ หรือว่าสร้างแนวทางแก้ปัญหาขึ้นมาใหม่ ๆ แล้วสุดท้ายคือต้องประเมินผลงาน ประเมินความเข้าใจของตัวเอง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี่มันก็คือการไต่ระดับการคิดขั้นสูง ตามหลัก 6 ขั้นของบลูม ตั้งแต่จำไปจนถึงประเมินค่าได้โดยอัตโนมัติเลย ผ่านการลงมือทำนี่แหละครับ
โหฟังดูเป็นการเรียนรู้ที่เข้มข้นมาก ๆ เลยนะคะ ในเอกสารก็ระบุลักษณะสำคัญไว้หลายอย่างเลย หนึ่งในนั้นที่น่าสนใจคือการเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมเต็มที่ หรือที่เรียกว่า active learning ซึ่งก็หมายถึงไม่ใช่แค่นั่งฟังเฉย ๆ แต่ต้องลงมือทำคิดวิเคราะห์ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ตลอดเวลา ที่สำคัญคือ เขาบอกว่าเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเลือกเรื่องที่สนใจเอง ตั้งคำถามเองกำหนดทิศทางเอง ตรงนี้ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ จากเอกสารเนี่ย มันมีความท้าทายสำหรับคุณครูในการจัดการบ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ การที่ผู้เรียนเลือกเองได้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลย แต่ก็ต้องมีความสมดุลกับการชี้นำของครูด้วย ในเอกสารเขาชี้ว่าครูต้องเปลี่ยนบทบาทไปเลยครับ จากผู้สอนหน้าชั้นมาเป็นผู้อำนวยความสะดวก หรือเป็นโค้ชมากกว่า คือคอยกระตุ้น คอยตั้งคำถาม ชี้แนะแหล่งข้อมูล แต่ว่าจะไม่บอกคำตอบตรงๆ ส่วนเรื่องความท้าทายเนี่ยมีแน่นอนครับ ครูต้องเตรียมตัวเยอะขึ้น ต้องยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็ต้องพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจจะนอกแผนไปบ้าง นอกจากนี้โครงงานเองก็มีหลายประเภทด้วยนะครับ ตามเอกสารเนี่ยเขาแบ่งได้หลายแบบเลย อาจจะแบ่งตามระดับการช่วยเหลือของครู หรือแบ่งตามลักษณะกิจกรรมก็ได้ฮะ
อ๋อ ค่ะ พอพูดถึงลักษณะกิจกรรมนี่เห็นภาพเลยนะคะว่ามันคงหลากหลายมากๆ มีแบบไหนบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็มีตั้งแต่แนวสำรวจที่เน้นเก็บข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆ แนวทดลอง อันนี้ก็ต้องมีสมมุติฐาน มีการควบคุมตัวแปรชัดเจน หรือจะเป็นแนวพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ หรือแม้แต่โครงงานที่เน้นสร้างทฤษฎีใหม่ๆ ขึ้นมา ไปจนถึงโครงงานบริการสังคม โครงงานศิลปะ หรือว่าแบบบูรณาการความรู้ข้ามสาขาวิชาไปเลยก็มีครับ
โห เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ครับ แต่ละแบบก็มีเป้าหมายต่างกันไป อย่างโครงงานสำรวจอาจจะเหมาะกับการทำความเข้าใจเรื่องอะไรบางอย่าง ในขณะที่โครงงานสิ่งประดิษฐ์ก็จะเน้นแก้ปัญหาที่มันจับต้องได้มากกว่า แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ สิ่งสำคัญคือมันต้องเชื่อมโยงกับชีวิตจริง หรือสถานการณ์จริง ๆ นอกห้องเรียน แล้วก็ต้องมีผลผลิต หรือการนำเสนอผลการเรียนรู้ที่ชัดเจนออกมาด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วกระบวนการจัดกิจกรรมล่ะคะ ในเอกสารนำเสนอแนวทางไว้ยังไงบ้างคะ
คือ define หรือการระบุปัญหาให้ชัดเจนก่อน แล้วก็ plan คือวางแผนว่าจะทำอะไรยังไง ต่อมาก็ do คือลงมือทำตามแผนที่วางไว้ แล้วก็ review คือการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ หรือที่เรียกว่า AAR นะครับ มาจาก After Action Review ซึ่งก็คือการถอดบทเรียนหลังลงมือทำว่า เอ๊ะ อะไรดี อะไรต้องปรับปรุง แล้วขั้นสุดท้ายคือ presentation คือนำเสนอผลงานและสิ่งที่เรียนรู้ แนวคิดนี้จะเน้นการทำงานเป็นทีมเพื่อแก้ปัญหาจริง ๆ ครับ
จักรยานแห่งการเรียนรู้ ฟังดูเป็นขั้นตอนที่เน้นการลงมือทำแล้วก็ทบทวนนะคะ แล้วอีกแนวคิดล่ะคะ
ส่วนอีกแนวคิดเป็นแบบที่ปรับจากบริบทของโรงเรียนไทยมี 6 ขั้นตอนครับ อันนี้จะเริ่มจากครูให้ความรู้พื้นฐานที่จำเป็นก่อน แล้วค่อยกระตุ้นความสนใจ ชวนให้คิด จากนั้นก็จัดกลุ่มทำงานร่วมกัน แล้วก็ปล่อยให้ผู้เรียนออกไปแสวงหาความรู้ ลงมือทำโครงงานกันจริง ๆ จังๆ ขั้นต่อมาคือสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการนำเสนอผลงาน จะเห็นว่าแนวคิดนี้จะมีขั้นตอนการเตรียมความพร้อมจากครูที่ชัดเจนกว่าเล็กน้อยครับ
อ๋อ ค่ะ มีการปูพื้นฐานให้ก่อนแล้วค่อยลงมือทำ แล้วเรื่องการประเมินผลล่ะคะ ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะ เอกสารเน้นเรื่องการประเมินตามสภาพจริงมากๆเลย ทำไมการประเมินแบบเดิมๆ ถึงอาจจะไม่พอสำหรับ PBL เหรอคะ
ครับ เพราะว่า PBL เนี่ยเราไม่ได้วัดแค่ความรู้ความจำเหมือนเมื่อก่อน แต่มันวัดไปถึงทักษะกระบวนการ การแก้ปัญหา การทำงานร่วมกับคนอื่น การสื่อสาร ซึ่งข้อสอบปรนัยหรืออัตนัยแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะจับต้องสิ่งเหล่านี้ได้ยาก หรือวัดได้ไม่ครบถ้วนนะครับ การประเมินตามสภาพจริงหรือ authentic assessment เนี่ยก็เลยเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้มากกว่า คือเน้นดูจากสิ่งที่ผู้เรียนทำจริง ๆ ดูจากผลงานจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเปิดโอกาสให้ผู้เรียนประเมินตนเองด้วย เพื่อนช่วยประเมิน หรือแม้แต่ครู ผู้ปกครอง หรือคนในชุมชนก็เข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินได้ทำให้เห็นภาพรวมพัฒนาการของผู้เรียนได้รอบด้านกว่าเดิมเยอะเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการมองผลลัพธ์ที่กว้างกว่าแค่คะแนนสอบจริง ๆ ด้วย สรุปแล้วนะคะ การเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานหรือ PBL ก็คือแนวทางที่ให้ผู้เรียนได้กระโจนลงไปแก้ปัญหาจริง ๆ เรียนรู้ผ่านการลงมือทำพัฒนาทักษะที่จำเป็นมาก ๆสำหรับโลกยุคใหม่ โดยมีคุณครูคอยเป็นพี่เลี้ยง คอยกระตุ้น ไม่ใช่เป็นคนบอกคำตอบเหมือนเดิม
ใช่เลยครับ ถ้ามองภาพรวมนะฮะ สิ่งที่เหมือนกันในทุกแนวทางของ PBL เลยก็คือ ผู้เรียนได้ง่วนอยู่กับภาระงานจริง ๆ ที่มันท้าทาย ไม่ใช่แบบฝึกหัดสำเร็จรูปง่ายๆ มีการเข้าถึงและก็ใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่จากตำราเรียนอย่างเดียว เน้นการประเมินผลที่สะท้อนความสามารถจริง ๆ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สะท้อนความคิดหรือ reflection นะครับ รวมถึงประเมินการเรียนรู้ของตัวเองอยู่เสมอด้วย
อืม น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ฟังแล้วก็ทำให้คิดต่อไปนะคะว่า ถ้าการเรียนรู้มันหยั่งรากลึกผ่านการลงมือแก้ปัญหาจริงแบบเนี้ยประสบการณ์และความรู้ที่ได้เนี่ย มันจะถูกนำไปปรับใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ นอกเหนือจากโจทย์ที่ทำในห้องเรียน ได้แตกต่างหรือว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าการเรียนรู้แบบเดิม ๆ แค่ไหน อันนี้ก็คงเป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ